พี่จะยกตัวอย่างว่าพอเราเข้าป.ตรีปีหนึ่งขึ้นมาเนี่ยวิชาที่น้องจะต้องเจอเลยนะคืออะไรถ้าเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับมันจะชื่อว่า Math Engineer 1 ฮัลโหลสวัสดีครับน้องๆนะครับพี่ชื่อพี่เต้นะครับ สอนคณิตศาสตร์ที่นี่นะครับเหมือนพี่ม่อนเหมือนพี่ปืนนะครับมาพี่จะยกตัวอย่างว่าพอเราเข้าป.ตรีปีหนึ่งขึ้นมาเนี่ยวิชาที่น้องจะต้องเจอเลยนะคืออะไรถ้าเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับมันจะชื่อว่า Math Engineer 1นะครับถ้าน้องเรียนเกี่ยวกับวิศวะนะครับถ้าเป็นวิทยาก็จะใช้แค่รู้สึกแค่ math 1เหมือนกันแต่บอกตรงนี้ว่าเนื้อหาเขาคล้ายกันคล้ายกันมากเลยนะครับทีนี้พูดโดยภาพรวมพี่พูดว่าถึง Math Engineer 1 แล้วกัน Math Engineer 1เนี่ยนะครับมีพื้นฐานหลายเรื่องมากมายใช้คำว่าหลายเรื่องมากมายเลยนะโดยเรื่องแรกแรกๆหลักๆเลยเจอใน midterm เลยคือเรื่องนี้ derivative อันนี้พี่พูดถึง basic ของ derivative ภาษาไทยเรียกสั้นๆง่ายๆเรียกว่า diff โดยเรื่องนี้พี่แบ่งเป็นแบบพวกสูตรตระกูลพื้นฐาน สูตรตระกูลพื้นฐานสูตรตระกูลแปลกๆนะครับจะเห็นเลยว่ามีหลายสูตรต่างๆนานามากมายนะครับแต่บอกเลยว่าไม่ว่าสูตรนั้นจะเป็นพื้นฐานนะหรือสูตรนั้นจะเป็นสูตรแปลกๆนะสูตรเหล่านี้มีให้ในใบสูตร หรือ มันมีให้อยู่ในใบสูตรหมดเลย แล้วในใบสูตรอ่ะมันจะมี mark เบอร์ตัวเลขไว้เลยว่าสูตรนี้คือเบอร์อะไรเบอร์อะไรเวลาเราพูดกันว่าอ่ะข้อนี้ทำไงครับข้อนี้ใช้สูตร12ใช้สูตร10ใช้สูตร29แล้วก็ไปเปิดเบอร์สูตรที่พี่พูดเมื่อกี้เปิดเข้าไปดูว่ามันตรงกับเบอร์อะไรแล้วก็ใช้ตามใบนั้นนะโดยสูตรพื้นฐานเราพูดให้เห็นเป็นภาพรวมนะครับสูตรพื้นฐานมันมักจะเป็นแบบเหมือนเป็นเรื่องคุณสมบัติ สักกึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นสูตรจริงๆบางสูตรอย่างอันแรกเนี่ยพี่ยกตัวอย่าง d บน dx ล่างน้องทุกคนจะต้องเห็นตัวนี้ จะได้เจอตัวนี้แน่นอนเราจะเรียกตัวนี้ว่า diff เรียกภาษาไทยตัวนี้ว่า diff d บน dx ล่างข้างๆเขียน5พี่อ่านอันเนี้ยว่า diff 5 5เราเรียก5ว่าค่าคงที่เวลาเรา diff ค่าคงที่เนี่ยนะครับไม่ว่าน้องจะ diff แค่1 diff แค่5 diff หลักร้อย diff หลักพัน diff ค่าคงที่เราได้0แต่ถ้านี้ diff x เทียบ x diff x ได้1นะครับแล้วถ้า diff 5x ล่ะได้อะไรถ้าเรามีตัวเลขคูณอยู่กับค่าตัวแปรตัวเลขของน้องกระโดดออกไปข้างนอกได้ตัวเลขของน้องกระโดดออกไปข้างนอกได้นะกระโดดโจ๊ะออกไปข้างนอกได้ดัน diff เข้าไปหา x แล้ว diff x เทียบ x จากสูตรนี้ได้1 5คูณ1เราเลยตอบ5แต่ทีนี้อีกอันนึงก็จะเป็นคุณสมบัติ ดิฟกระจายในผลบวกลบได้ ดิฟกระจายเข้า u ดิฟกระจายเข้า v ดิฟกระจายในผลบวกลบได้นะครับพอดิฟกระจายเข้าผลบวกลบเนี่ย ดิฟเข้า u ดิฟเข้า v บวกลบยังคาเหมือนเดิมและทีนี้ตัวสำคัญเลยดอกจันเพิ่มที่ตรงนี้ตัวนี้ก็คือตัวสูตรสำคัญมากเป็นสูตร basic เลย ดิฟ u กำลัง n ตบ n ลงมา u เขียนเหมือนเดิมเลขยกกำลังลดลง 1 แล้วก็ตามด้วยคูณ du by dx เราเรียก ศัพท์ตัวนี้ว่าดิฟไส้ เราเรียกศัพท์ตัวนี้ว่าดิฟไส้ โอเคไหมแล้วทีนี้พอลองดูสูตรแปลกๆสูตรแปลกๆมีอะไรบ้างสูตรแปลกๆก็จะมีเช่นพวก diff root u ได้1ส่วน2 root u คูณ diff ไส้ diff sin u ได้ cos u diff cos u ได้ลบ sin u นะ diff ln u 1ส่วน u diff e กำลัง u ได้ e กำลัง u ทุกตัวแม่งมี diff ไส้คูณแปะหมดเลย โอเคไหมพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรพื้นฐานหรือสูตรแปลกๆมันมีให้ในใบสูตรน้องไม่ต้องจำหรือท่องไปแต่ถ้าเราใช้บ่อยๆจนเราท่องหรือจำได้เนี่ยโอ้โหมันจะยิ่งดีมากเลยนะครับสำหรับการใช้เดี๋ยวพี่มีตัวอย่างให้ดูนะลองดูตัวอย่างง่ายๆพี่มีตัวอย่างให้ดู มีตัวอย่างให้ดูง่ายๆอ่ะจึ๊บ อ่ะโจะ นี่อ่ะโจะให้ดู พี่มี example 2 อันง่ายๆให้ดูอย่างเช่นอันนี้พี่ตั้งดิฟพี่บอกว่าดิฟบรรทัดเนี้ยให้ดูซิดิฟบรรทัด square root เนี้ยให้ดูซิลองดูตัวอย่างง่ายๆเราบอกแล้วว่าดิฟกระจายเข้าสู่การบวกลบได้หมดเลยถ้าวงเล็บนี้ที่พี่เติมไฮไลท์สีแดงนะครับตำแหน่งเนี้ยมันไม่มีเลขยกกำลังนะไม่มีเลขยกกำลังที่ตำแหน่งเนี้ย น้องเอาดิฟกระจายเรียงตัวได้เลยครับ เวลาน้องดิฟนะครับดิฟ 2x กำลัง4หลักการดิฟง่ายมากหลักการดิฟนะครับเอาเลขยกกำลังฟาดลงมาคูณเลขข้างหน้า น้องจะได้ว่า 2x กำลัง4ตบ4ลงมาหา2เรากลายเป็น8 x เขียนเหมือนเดิมเลขยกกำลังลบออก1กำลัง4ลบออก1เหลือกำลัง3ง่ายๆเลยนะครับอย่างนี้ดิฟลบ 5x กำลัง3ตบ3ลงมานะครับ3คูณ5ได้15 x เขียนเหมือนเดิมเลขยกกำลังลดลง1แล้วก็ต่อไปดิฟบวก 3x กำลัง2ตบ2ลงมาหา3ง่ายมากเลยครับได้ 6x x เลขยกกำลังลดลงไป1 x กำลัง1เราไม่จำเป็นต้องเขียนกำลังเขียนแค่ x เฉยๆก็ได้ทีนี้ดิฟบวก 4x ถ้าเราจำได้เมื่อกี้ที่พี่เขียนให้ดูดิฟ 5x ได้อะไรดิฟ 5x ได้ 5 แล้วถ้าดิฟบวก 4x นะครับก็หลักการเดียวกันเลยพี่ตอบเลยได้4 x หายเหลือสัมประสิทธิ์4สุดท้ายคือลบ10 10คือค่าคงที่ดิฟค่าคงที่เราได้0ครับ ง่ายๆแค่นี้เลยง่ายๆแค่นี้บอกเลยง่ายๆแค่นี้ถัดมาลองดูตัวเพี้ยนๆตัวแปลกประหลาดตัวนี้บ้าง ลองดูตัวเพี้ยนๆตัวแปลกประหลาดตัวนี้นะ ดิฟ root x กำลัง3ลบ8มันเป็นยังไงเรามีสูตรดิฟ root ว่า d by dx diff root u 1ส่วน2 root u คูณ du by dx ตรงนี้พี่ก็จะทำตามใบสูตรโดยตอนนี้เรามองสิ่งนี้เรียกว่า u ได้ออกมาเท่ากับเศษ1ส่วนด้วย2 root u แบบนี้ คูณด้วย d by dx ของก้อน u ทีนี้เราเรียกใต้ root ว่า u d by dx ก้อน u ก็คือเอาใต้ root x กำลัง3ลบ8มาตั้งดิฟตรงนี้ สิ่งที่พี่ทำต่อก็คือ พี่จะดิฟอีตัวเนี้ยดิฟซ้ำดิฟมันซ้ำเข้าไปเว้ยว่ามันได้อะไรเนี่ยดิฟซ้ำกระจายเข้านี่กระจายเข้านี่ นะครับเราจะพบว่าก้อนข้างหน้าดิฟไอตัวเนี้ยที่พี่ก๊อปลงมาเนี่ยพี่เขียนเหมือนเดิมพี่ไม่ต้องไปตัดแปลงหรือทำอะไรใหม่ สิ่งที่พี่จะเปลี่ยนไปคือตัวนี้จะกลายเป็นผลลัพธ์การดิฟและดิฟ x กำลัง3ก็ basic เหมือนข้างบน ดิฟ x กำลัง3พี่ได้ 3x กำลัง2ดิฟค่าคงที่ลบ8ลบหายกลายเป็น0ไม่จำเป็นต้องเขียน แล้วเราก็ได้คำตอบออกมา เห็นไหมครับเนี่ยเป็นตัวอย่างง่ายๆนะให้ลองดู2ตัวอย่างว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องเจอนะครับแน่ๆเป็นพื้นฐานโอเคไหม เนี่ยเป็นพื้นฐานง่ายๆสำหรับน้องๆที่คนไหนสนใจอยากจะเรียนพิเศษที่นี่นะ เดี๋ยวพี่จะขึ้น QR code ไว้ตรงนี้ขึ้น QR code ไว้ตรงนี้นะตรงไหนก็ได้นะครับ <laughs> พี่คนตัดต่อขึ้นไว้ตรงไหนก็ได้นะครับขึ้น QR code ไว้ให้นะครับสแกนเข้ากลุ่ม Open Chat มานะสแกนเข้ากลุ่ม Open Chat มาเดี๋ยวขึ้น QR code ไว้ให้นะบริเวณตรงนี้บริเวณตรงนี้นะ ใครที่สนใจเรียนนะครับเดี๋ยวประมาณวันที่19กรกฎาคมเราก็จะเริ่มเปิดเรียนกันแล้วนะครับสำหรับน้องคนที่สนใจเข้ามาทดลองเรียนกันได้นะครับมาลองเรียนได้สนใจสมัครเรียนได้เลยนะครับโอเคไหมเทอมนี้เป็นอีกเทอมหนึ่งที่เราเรียนออนไลน์ในมอก็น่าจะแบบจัดเต็มนะครับถ้าน้องเตรียมพร้อมสู้ได้สบายพี่บอกเลยโอเคไหมเอาล่ะเราพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณน้องๆมากที่เข้ามาดูนะไปแล้วสวัสดีครับ